สวัสดีครับ พบกับบรรยากาศยามเช้าๆ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ทีมงานตั้งเวทีตั้งแต่ ช่วงเย็นช่วงบ่ายแล้วครับ นี่ติดทั้งฉากทั้งจอก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้น่าจะเป็นช่วงสายๆหรือช่วง บ่ายๆก็จะมีการซ้อมของน้องๆแดนเซอร์แล้วก็ศิลปินครับ นี่บรรยากาศในสนามภายในงานนะครับ ทีมงานเบื้องหลังก็ตื่นกันหมดแล้วนะครับ แต่งานของผมก็ยังไม่เสร็จนะครับ งานเดินสายยังมีอีกนิดหน่อยครับ <coughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จแล้วผมก็จะทำต่อนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยครับ ต้องรีบทำก่อนเผื่อ เขามาซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่เสียเวลาครับ นี่เป็นงานแรกในรอบหลายวันเลยนะครับ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เนื่องจาก คิวงานว่างไปหลายวันครับ ช่วงที่ว่างนี่ผมก็ไปช่วยงานที่วงหนึ่งมาครับ ได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งได้เจอ อ๋อมแอมได้เจอน้องเบียร์ก็คือเจอศิลปินหลายคนเลยครับ ก็ สนุกดีครับ การที่ได้ไปอยู่วงหนึ่งได้เจออะไรหลายๆอย่างครับ โดยเฉพาะนางเอกอ๋อมแอมนี่ นิสัย ดีมากเลยครับ ที่ผมได้ไปเจอตัวจริงมาครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ น่ารักครับ สมวัยครับ เราได้แต่แอบมองอยู่ห่างๆ เพราะว่าพ่อแม่ FC อยู่ใกล้ตัวน้องเยอะมากเลยครับ ในแต่ละวันที่มาหาน้องครับ ก็ช่วงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่เจอข่าว ทั้งในเรื่องของทีมงานหลังบ้านนะครับ ทั้งในเรื่องของ เพลง ที่อาจารย์นักแต่งเพลงบอกว่ามันยังเข้าไม่ถึง แต่โดยส่วนตัวผมแล้ว ผมว่า ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะร้องเพลงอะไรก็ ดีไปหมดครับ น้องร้องได้เป็นสไตล์ของตัวเองครับ เหมาะกับ character ของน้องแหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะครับ